ระบบสังหารเทพ ตอนที่ 152 ศิษย์พี่ใหญ่ช่างกล้าแกร่งเหนือคน เสียงเคียวโลกันตร์นรกตัดขาข้างหนึ่งของแมงมุมดื่มพิษ ไม่ช้ามันก็กรีดร้องเสียงดังลั่นไปทั่ว ร่างแห่งมันล้มตึงดัง หากแต่มันยังไม่ทันจะยันกายลุกขึ้นได้ ปัง ร่างของเฉียวเฟิงพุ่งเป็นอสนีบาต ไม่ช้าร่างก็ลอยไปด้านหลังของแมงมุมดื่มพิษ ขาอีกข้างของมันถูกตัด โลหิตสีเขียวเหนียวของมันพุ่งทะลักไม่หยุด พาลี่และหลี่กังที่อยู่ห่างเกือบ30 ลี้ ตอนนี้ทั้งสองยืนดูด้วยความตกตะลึง ฝีมือของศิษย์พี่ใหญ่ช่างเก่งกล้า สัตว์อสูรที่แข็งแกร่งราวกับมาจากนรก หากแต่มันก็ยังถูกศิษย์พี่ของทั้งสองจัดการได้อย่างไม่ยาก ทำไอ้สัตว์ประหลาดนี้ราวกับเป็นหมูรอถูกเชือด หากแต่ทั้งสองหารู้ไม่ในความเรียบง่าย หากแต่แท้ที่จริงแล้วเฉียวเฟิงกำลังลำบากและเหนื่อยอ่อนยิ่ง หากแต่เฉียวเฟิงก็ไม่อาจจะปล่อยโอกาสให้หลุดลอย มันรู้ตัวเองดีว่ามีเวลาจำกัด มันเลือกที่จะเสี่ยงปลดปล่อยพลังทั้งหมดของตัวเอง ดีกว่าปล่อยให้พาลี่และหลี่กังจะต้องตกอยู่ในอันตราย เพราะความดวงซวยจากการทอยลูกเต๋าของตัวมัน เหลือเวลาอีก20 อึดใจ เฉียวเฟิงพูดกับตัวเอง ตอนนี้มันสะบัดเคียวโลกันนรกไปแล้วนับร้อยครั้ง หากแต่ช่วยไม่ได้ ตอนนี้แมงมุมดื่มพิษโคจรปราณคุมกายแล้ว ร่างกายมันแข็งแกร่งยิ่งกว่าเหล็กกล้า จึงไม่ง่ายที่จะตัดร่างมันดั่งเช่นที่ทำกับขาหน้าของมันตอนแรก และเหตุใดเฉียวเฟิงจึงไม่สะบั้นเสียงของมันตั้งแต่แรกเริ่มต้นแทนการตัดขา เหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะเฉียวเฟิงนั้นรู้จักแมงมุมดื่มพิษเป็นอย่างดี เสียนร้อยดวงตาของมันหาใช่จุดอ่อน นอกจากนั้นยังแข็งแกร่งยิ่ง หากแต่ขาหน้านั้นต่างออกไป เวลาที่มันใช้ขาหน้าโจมตี พลังปราณของมันจะไปรวมอยู่ปลายขาประดุจคมมีด และนั่นจะทำให้ปราณคุ้มกายช่วงข้อต่อต่างๆแห่งมันอ่อนโทรม เฉียวเฟิงจึงใช้โอกาสนั้นตัดขาหน้าของมัน แทนที่จะเล็งปลิดชีพมันในทันที หากแต่ตอนนี้มันเหลือเวลาเพียงน้อยนิด ดังนั้น มันจึงจำต้องใช้ทุกอย่างที่มีจบชีวิตไอ้แมลงยักษ์นี้ในทันที ชวบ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  เสียงการใช้เคียวโลกันนรกพร้อมท่าร่างราชันอัศนีดังต่อเนื่องไม่หยุด ด้วยท่าร่างมายาและสามก้าวอัศนี การโจมตีของเฉียวเฟิงต่อแมงมุมดื่มพิษตอนนี้จึงรวดเร็วดั่งเทพอัศนี รอบร่างของแมงมุมดื่มพิษคล้ายปรากฏเส้นแสงสีทองส่องสว่างรอบกายไปมา และในตอนนั้นเองก้าวอัศนีสังหาร ร่างของเฉียวเฟิงเปล่งประกายแสงสีทอง ร่างลอยสูง แสงสว่างสีทองเข้มขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ การรีดเร้นพลังปราณและพลังวิญญาณถึงขีดสุด ตอนนี้แมงมุมดื่มพิษคล้ายพบสัญญาณแห่งความตาย มันอยากหลีกหนี หากแต่สภาวะของมันอ่อนโทรมและเชื่องช้าจากการถูกโจมตีก่อนหน้านี้ แม้มันพยายามจะหนีหากแต่ก็ช้ายิ่ง และไม่ช้าหนึ่งบุรุษร่างสีทองก็พุ่งลงมาจากท้องนภา เสียงระเบิดดังสนั่น พื้นดินราวกับถูกตัดเป็นสอง แรงระเบิดดังราวกับโลกถล่ม พาลี่และหลี่กังที่อยู่ใกล้ๆ ยังต้องรีบรีดเร้นพลังปราณ ยึดร่างไม่ให้ไหวติงกับแรงปะทะจากคลื่นพลังนี้เลย ในชีวิตเก่าในโลกแห่งเกมของเจ้าหมื่นมาร แม้ตอนที่เฉียวเฟิงเป็นภูตสวรรค์แล้ว หากแต่มันเมื่อเจอกับแมงมุมดื่มพิษ มันก็ยังเลือกที่จะหนีมากกว่าสู้ นั่นเพราะร่างแมงมุมดื่มพิษนั้นแกร่งเกินไปที่จะฟันแทงเข้าด้วยอาวุธสามัญ หากผู้ใดคิดสังหารมัน มักเลือกใช้เคล็ดวิชาธาตุธรรมชาติ เช่น ธาตุอัคคี ธาตุสายฟ้าหรือแม้แต่น้ำแข็งกันเป็นเสียส่วนมาก ยกเว้นมันจะมียอดศาสตราวุธจึงคิดเข้าต่อสู้ซึ่งหน้ากับแมงมุมดื่มพิษ หากแต่ตอนนี้สาเหตุที่เฉียวเฟิงสามารถโจมตีมันได้ ทุกสิ่งอย่างต้องขอบคุณเคล็ดวิชาเคียวโลกันนรกเป็นส่วนใหญ่ ด้วยเคียววิญญาณนี้ไม่เพียงมันจะฟันเพียงแค่ร่างกายของแมงมุมดื่มพิษ หากแต่มันยังหั่นได้แม้กระทั่งมิติและจิตวิญญาณไปด้วย ทำให้ความอ่อนโทรมของแมงมุมดื่มพิษจึงปรากฏไว้เช่นนี้ เคียวโลกันนรกมันช่างสมกับเป็นเคล็ดวิชาระดับตำนานจริงๆ ถ้าหากตอนนี้เฉียวเฟิงไม่มีมัน และเจอเข้ากับแมงมุมดื่มพิษเช่นนี้ ทางเลือกเดียวของเฉียวเฟิงคงมีเพียงแต่หนีหรือตายเท่านั้น เสียงกรีดร้องสุดท้ายของแมงมุมดื่มพิษดังสนั่น ไม่นานเสียงขาดใจของมันก็จบลง ตึง แผ่นดินและฝุ่นควันคลุ้ง หนึ่งซากศพเหลือทิ้งไว้ หนึ่งบุรุษผ้าพันแผล ตอนนี้มันนอนแผ่ร่างหมดแรง พร้อมหอบหายใจเสียงดังไม่หยุด และในอีกมุมหนึ่งที่ไกลออกไป หนึ่งสตรีวัยเยาว์กับหนึ่งบุรุษร่างใหญ่ ก็มีอีกหนึ่งภาพจำที่ทั้งสองจะจดจำมันไปทั้งชีวิต ศิษย์พี่ใหญ่ช่างกล้าแกร่งเหนือคน กลางท้องนภาและท้องทะเลอันไร้ขอบเขต หนึ่งเรือท่องนภาลอยเหนือเมฆาทั้งปวง มันบินด้วยความเร็วสูงยิ่ง ภายในนั้นมีหนึ่งบุรุษกำลังเสพรสรัญจวนกับสองอิสตรีผู้งดงาม ที่ไม่ว่ามองมุมใดพวกนางก็นับว่าเป็นนางงามล้ำค่าของแผ่นดิน หนึ่งสตรีร่างนาบแนบชิดร่างกาย กอดรัดอยู่ด้านหน้าของบุรุษเพศ ร่างกายของนางเปลือยเปล่าหมดสิ้น ริมฝีปากแดงละเลื่อ แก้มนางอมชมพูงามกำลังดี ผิวพรรณก็เรียบเนียนไร้ตำหนิทุกสิ่งอย่าง ตอนนี้ร่างนางค่อมอยู่เหนือร่างกายแห่งบุรุษรูปงามผู้หนึ่ง นางปรนเปรอมันด้วยรสสวาทอันร้อนแรงของนางเสียงดังไปทั่วห้อง มันเป็นเสียงจังหวะแห่งกามราคะที่ร่างแห่งสตรีบดแนบไปกับร่างบุรุษ นอกจากนั้นอีกหนึ่งสตรีงามที่อยู่ด้านหลังนางก็ไม่ต่างกัน ใช้เรือนกายอันงดงามแห่งอิสตรีนวดคลึงแนบหลังบุรุษด้วยปทุมทันคู่งามของนาง สองสตรีพยายามปลุกเร้าอารมณ์บุรุษรูปงามที่มีสง่าราศีและร่างกายนั่งนิ่งตั้งมั่นดุจราชาผู้ปกครองโลกหล้า หากแต่แม้สองสตรีงามจะพยายามยั่วยวนมันแล้ว หากแต่บุรุษหนุ่มผู้มากวาสนาผู้นี้กลับมีทีท่าเฉยเมยไม่ไยดีต่อพวกนางทั้งสองเลย นั่นเพราะมันเพิ่งพามพบนางสวรรค์รสแห่งกามที่มันนิยมชมชอบ สตรีที่มันเคยเห็นว่างดงามเวลานี้กลับกลายเป็นของไร้ราคา จืดชืดและไม่มีชีวิตชีวาสำหรับมันเหมือนเก่า ไม่ช้าปาดกระบี่ก็กอดร่างสตรีนางหนึ่งแน่น จากนั้นมันก็ใช้ลิ้นโลมเลียช่วงซอกคอของสตรีผู้นั้นช้าๆก่อนจะขบปากและกัดเนื้อของสตรีผู้นั้น นางสตรีกรีดร้องสุดเสียง นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ